หนึ่งสองสามสี่ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์วัฒโนนะครับพระเดชพระคุณหลวงตา เดินทางมาเยี่ยมนะคุณแม่วราพรนะครับ พร้อมด้วยพระอาจารย์มหาชาวธนรโตนะครับผู้มูดูแลสถานที่ตั้งแต่นานแล้วนะครับ นี่นะครับอาจารย์ท่านนะครับ ดื้อนะครับ พ่อใหญ่กุพ่อใหญ่กุนะครับเนี่ย
มาสร้างวัดอยู่นี่ก็ดี เนาะ
พ่อวรการนะครับ มากับกล้องเด้อนี่เด้อ นี่นะครับแม่วราพรนะครับรัฐพิรมหมู่
ลัทธิค่ะไม่ไม่ไม่ใช่รอเรือค่ะ
รัฐธิลมนะครับนี่นะครับผู้ต้อนรับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระพรหมเสนาบดีนะครับหลวงพ่อเพิ่นมาเพิ่นพักอยู่ไสล่ะนี่
ยุพุ่นค่ะนิมนต์ไปพุ่นรถค่ะ
นี่ <laughs> โยมแม่บอกว่านิมนต์ไปโน่นเลยนะครับตรงที่
สิที่ให้
พระเดชพระคุณนะครับเมตตามาจำวัดที่นี่นะครับ เด้อไม่น่าเชื่อนะครับว่านะครับอยู่ที่นี่ท่านคงจะชอบบรรยากาศนะครับร่มรื่นดีเลยนะครับ โอ้นี่นะครับเนี่ย แม่ขาวแม่ชีนะครับแผนกทำอาหารนะครับเนี่ย อาหารอร่อยที่สุดในโลกอยู่นี่นะครับเนี่ย <laughs> เด้อ นะครับเนี่ย <laughs> วันนี้มากับกล้องนะครับเนี่ย พระเดชพระคุณหลวงตานะครับเชิญชวนลูกศิษย์ลูกหานะครับมาเยี่ยมนะครับ
ล้างถ้วยล้างจานเรียบร้อยเบิด
เตรียมสถานที่นะครับตั้งแต่พระเดชพระคุณนะครับพระพรหมเสนาบดีนะครับ เมตตาไปเยี่ยมที่วัดบ้านเกาบอนะครับแต่ว่าพระเดชพระคุณมาพักอยู่ที่นี่นะครับ ในฐานะที่คุ้นเคยนะครับ กับ โยมนะครับลูกของโยมแม่วราพรนี่นะครับ โยมเขาบอกอยู่นะครับวันที่บิณฑบาตนะครับว่าเป็นใครเป็นใครนะครับแต่ว่ามัน หายเกลี้ยงเลยนะครับ <laughs> เป็นผอ.โรงเรียน ขอโทษขออภัยนะครับโยมเขาบอกอยู่นะครับวันบิณฑบาตนะครับบอกว่า อย่างนั้นอย่างนี้นะครับรู้จักกับ พระเดชพระคุณนะครับ เป็นสะพานบุญนะครับเชื่อม นะครับเลยมีโอกาสต้อนรับนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ โอ้ศาลาน่าอยู่เลยนะครับถ้าหน้าหนาวนี้คงจะเต็มที่นะครับ <laughs> แต่หน้าร้อนนี่คงจะพอดีนะครับ ศาลากลางน้ำนะครับ เด้อพระอาจารย์มหาชาวธานรโตนะครับพร้อมด้วยคุณแม่วราพรนะครับ จัดสถานที่ไว้อย่างดีเลยนะครับ เป็นเรือนรับรองกลางน้ำนะครับ มุงด้วยหญ้าคาอย่างดีนะครับเย็นสบาย สีบ่
ใช้มันเหนียวเหนียวนิดนึงครับ
พื้นเพิ่นว่าใส่รองเท้าเขาไปรถครับวัน นะครับนี่นะครับทำด้วยไม้ไผ่อย่างดีนะครับบรรยากาศพิเศษกลางทุ่งกลางนานะครับ ทิดแดดระวังนะทิดแดดเด้อ ครูบาแดดนะครับเป็นห่วงนะครับ <laughs> โอ้ยเย่ยตะมูได้ยังนี่อย่าหย่มที่ละยังซื้อ โอ้ย แต่ว่ายุทธนานี่คงจะไม่เป็นไรนะครับ
ตอนนี้ก็ดีกว่าที่เก็บครับ
แต่เรายังกับแมวนะครับ เด้อนะครับ โยมแม่วราพร รัตพิรมนะครับ <coughs> เตรียมสถานที่ไว้อย่างดีนะครับ โยมบี้นี่นะครับเนี่ย สาธุนะ
ใช้มาเท่าไหร่ใช้เกือบหมดเลย
ไม่เอาแต่มาก่อนดิ
ไปเอาฟังก่อนค่ะ
สาธุสาธุ
ยากทั้งทีนะ
โอ้ สาธุสาธุพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ <laughs> ตรวจดูนะครับสถานที่พักนะครับ โอ้
ดีเลยเนาะ
<coughs> บรรยากาศดีเหลือเกินนะครับมีน้ำล้อมรอบนะครับ
ความหนาวก็จัดเลย
ครูบาอาจารย์ก็กางเต็นท์นะครับอยู่บริเวณริม ขอบสระนะครับ ห้วยน้ำหนักบ่เกินไว้ยังนี่ <laughs> เย้ยกันเรื่อยนะครับนี่อยู่ใกล้กันนะครับ ขออนุญาตเข้ามาชมด้านในนะครับ อาจารย์มหาชาวธานรัตโตนะครับพาพระเดชพระคุณหลวงตาเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ
ประตูหน้าต่าง
อุ้ย
โยมแม่เขาถอดทิ้งไว้ก็เลยเอามาใช้
สอนสารเองวันนี้ครับสาร
ทิ้งไว้ประตูก็มัน
สารเองวันนี้
ไม่ไม่ซื้อมา
นึกว่าสารเองเนาะ
แต่ใช้ไม้ไผ่แท้มอบเนี่ยไม่ได้ซื้อ
โอ้ตัวนี้ไม่ได้ซื้อตัวนี้ซื้อมาเนาะ โอ้
มอบวัดกบ
โอ้ ที่อาศัยรถใส่มาเนาะบ่ครับ
นั่นแหละนั่นแหละส่วนนี้ก็ตัดตั้งเป็นท่อนๆเลยเนี่ย
โอ้ ตั้งเป็นนันท่อนเลยเนาะ
ครับ
โอ้ต้องทาสีเด้อไม่งั้นมอกนะครับมอกไหม
ทาทาพ่นทั้งพ่นทั้งทา
<laughs> ไม่งั้นมันจะชอบนะครับ
ทั้งพ่นทั้งทา
ไม่รู้มันได้ยินหรือเปล่าพูดแล้วนะครับ
<laughs> แต่มันข้ามสะพานมายากอยู่ดอก
ทวง <laughs> มันมีปีกเด้อมันมีปีกเด้อหมด
ข้ามสะพานมายากอยู่
นะครับไม่ไผ่ไม่ไผ่นะครับสมัยเป็นโยมมันจะมีมอดนะครับ
ท่านเมตตามาพักที่สองคืนด้วย
เวลามันเจาะแล้วเวลาเราอยู่ข้างล่างมันจะพ่นลงมานะครับ
ท่านไม่เคยถ่ายรูปนั่งกดครับ ถูกใจใหญ่เลยครับนั่ง กดถ่ายภาพถ่ายแล้วถ่ายอีกจัดแล้วจัดอีก
ตั้งให้ท่านนอน
<laughs> พระเดชพระคุณไม่เคยนั่งกดนะ
โอ้
โกดก็น่าจะสีเดียวกันบ้างเนาะ ธรรมชาติเนาะ
<laughs> อันนี้ตัดเอาผ้าตัดเอาเองนะครับ
เออ
กดทำเองเลยเนาะ
กดทำเอง
เด้อนะครับพระอาจารย์มหาเชานี่นะครับพร้อมด้วย
ครับ
โยมแม่นะครับเตรียมสถานที่ไว้ต้อนรับ พระเดชพระคุณนะครับพระพรหมเสนาบดีนะครับพระอาจารย์มหาเชาฐานรโตนะครับปริญญาธรรมเก้าประโยคนะครับ ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระพรหมเสนาบดีนะครับจัดสถานที่ไว้รองรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเป็นสะพานบุญนะครับ เด้อวัดบ้านเก่าบ่อก็เลยได้บุญพิเศษนะครับ ญาติโยมเกิดมาชาตินี้ก็มีโอกาสได้ใส่บาตรนะครับพระพรหมเสนาบดีนะครับ ต่างคนก็ต่างดีใจนะครับถ่ายภาพตอนญาติโยมใส่บาตรนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าโยมแม่วราพรนี่จัดเตรียมเชียงมือเนาะสถานที่นี่
ฮะ
ใส่เวลาเตรียมดนไปใดนี่
บ่ก็บ่ก็
เป็นเดือนผมบ่
มาเรื่อยๆค่ะ ช่วงมาหามาเฮ็ด นี่ได้
อาจารย์มาเช่ามานี่ตี
อันอันตัวนี้ค่ะเฮ็ดวังเพิ่นมาหามานี่
อันเริ่มตั้งแต่ตั้งเสามาผมบ่นี่
ค่ะ
พระหรือโยมมาเฮ็ดนี่นี่
กับพระนั่นล่ะค่ะทีมพระ ทีมพระถึงโยมกับ
ทีมพระถึงโยมตี เทปูนนี่เนาะนี่เนาะ
ค่ะ
ตั้งเสาลงกับเทปูนเนาะ สูบน้ำออกก่อนอยู่บ่นี่
สูบก่อนค่ะตะกี้มันเต็มทีแล้วนี่วางกันมันถูก
สูบ ปาติโท สูบน้ำออกแล้วขุดลงแล้วก็นี่ตี โอ้ยเห็นมาตรฐานเลยเนาะนี่เนาะ
เทเทเทปูนแบบมั่นคงเลยค่ะทั้งฐาน
เทปูนแบบมั่นคงเลยเนาะ
มาตรฐาน
โอ้แต่ว่าไม้ไผ่นี่มอดดีเด้อเด้อ มอดดีเด้อเด้อ
มันมีดอกมันอยู่ในน้ำอยู่
ว้า
ฉันมาสิหัวซา
<laughs> มันบินไปได้มอดบ่แม่น
ฮะ
มอดมันก็
แม่นอยู่อาจารย์
แห้งให้ก็ปวกคนเดียว
แช่น้ำอยู่
มอด แต่ว่าข้างอยู่แต่ซุ่มทื่อเทิงมันบ่เป็นบ่บ่บ่อันนี้บ่คันมันยุงเทิงมันสิ ตกลงมานะ บรรยากาศดีเลยเดะนี่ นี่นะครับเนี่ย ประมาณแสนกว่าบาทบ่ โอ้ยซื้อรถไปยังพระเครื่องให้องค์น้อยๆแต่ให้ราคาเป็นล้านตัว <laughs> ไม่รู้พูดแทงใจดำใครนะครับ <laughs> มาที่สักอยู่เบาแต่มูเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโยมแม่วราพรนะครับ พร้อมด้วยพระอาจารย์มาเชาธารรโตนะครับ อาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงตามาเยี่ยมดูนะครับ เรือนรับรองนะครับที่สร้างไว้ต้อนรับพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีนะครับที่ไป อนุเคราะห์นะครับญาติโยม
มาฉันน้ำกันได้
คุมวัดบ้านเก่าบ่อนะครับตอนนี้พระเดชพระคุณท่านเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็เลยมาดูสถานที่นะครับ สร้างเรือนกุฏิรับรองไว้กลางน้ำเลยนะครับนี่นะครับโยมแม่นะครับนี่ เด้อนะครับ
เออ โอ้กระโถนบ่
แนวใส่เสียดครับแนวใส่เสียด
สาธุสาธุ
โอ้ยเอาแล้ว
ถ่ายภาพบรรยากาศไปฝากญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้มาเห็นนะครับ เด้อ
เอาคำมาถวายจะน้อยมา
นี่นะครับญาติโยม
ทอนจะน้อย
นำเอาภัตตาหารข้าวหวานต่างๆนะครับที่เตรียมไว้นะครับ โยมแม่อรพินอ่อนจงไกรนะครับแม่ครูอรพินอ่อนจงไกรนะครับ
เอาวางซะก่อนอาจารย์เออนั่นแหละ แล้วบ่แล้ว
เอาเลยเด้อบ่กำลังสั่นห้อยๆว่าซั่น ตัวไปพอนี่
เด้อนะครับ
อันว่าตัวบ่ได้พอนี่
โอ้บ่แม่น
ศาลาน้อยๆนะครับเนี่ย
บอกไม่
ไม่อันอันเขาเจ้าว่าฟ้าวขนาดนั้น
บ่แม่นบ่เว้าบ่เว้าบ่บ่ว่าตัว มันเป็นบาป คำว่าตัวเพิ่นว่าใส่กุศโลบาย เนาะ เออ
นะครับมีญาติโยมนะครับ
คันว่าว่าจังซั่นสิว่ามานี่
โยมแม่บ้านของคุณพ่อกุนี่นะครับ
อ้าว อ้าวมาถวายจะน้อยมา
เด้ อ เตรียมภัตตาหารมาถวายพระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมโดยคณะสงฆ์วัดบ้านเขาบอนะครับหลานน้อยก็มานะครับ
โอ้แม่น้อย แม่น้อย ใส่ยากบ่
โทษด้วยค่ะโทษด้วยค่ะ
เอาย้ำมันนี่ก็ได้ตัวแม่ซี่จักหน่อย อืม
นี่พ่อกุเจ้าย้ำมาใกล้ข่อยนี่มานี่
เอ
นี่เจ้าย้ำมาใกล้ข่อยนี่มานี่
อ
เออ
นี่ยกกระตารถบ่
เอาทีละอันทีละอันเดี๋ยวอันนี้เพิ่นก็สิถวาย
เออ
อบอุ่นเลยนะครับวันนี้นะครับ กุฏิหลังพิเศษ <laughs> ติกลางน้ำนะครับมีน้ำอยู่ด้านล่างนะครับ
แต่ว่าโอ้ยบ่ได้ไปซองเบิ่งเพิ่นเฮ็ดจังได๋เนาะว่าซั่นเบิ่ง
จะไปเอา
แต่เบิ่งเพิ่นเฮ็ดจังได๋ตอนหลังเอ
ลืมเอากาแฟมาสั่งถวาย
อสาธุ สุขกายสุขใจแม่น้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าคุณแม่วราพร รัตน์พิรมนะครับพร้อมด้วยญาติธรรมนะครับวันนี้ได้ถวายภัตตาหารเพลพระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบอนะครับ อยู่บนน้ำนะครับเนี่ยยืนอยู่บนน้ำนะครับกุฏิ นะครับกลางสระน้ำนะครับเนี่ย ภัตตาหารพิเศษนะครับ <laughs> กาแฟพิเศษด้วยนะครับวันนี้นะครับ ฉันข้าวเสร็จก็ได้ฉันกาแฟนะครับ เด้อนะครับ นานๆครั้งจะได้มีโอกาสมานะครับอยู่ไม่ไกลวัดบ้านเก่าบอเท่าไหร่นะครับ เด้อ <laughs> โอกาสพิเศษจริงๆนะครับ ได้มาเยี่ยมชมนะครับ มี กุฏิหลังเล็กๆนะครับเนี่ย สร้างไว้ตอน พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีนะครับเมตตามาเยี่ยมนะครับ เด้อขออนุญาตนะครับ ดูนี่นะครับห้องที่พระเดชพระคุณเมตตามาพักนะครับ แต่ว่าตอนนี้เก็บของแล้วนะครับ เด้อนี่พักอยู่ตรงนี้นะครับพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีนะครับวัดปทุมคงคานะครับ เด้อถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ พระเดชพระคุณท่านเมตตานะครับไป เยี่ยมวัดบ้านกบนะครับเมตตาแสดง ธรรมแล้วก็ นะครับบิณฑบาตนะครับโปรดญาติโยมสองครั้งแล้วนะครับแล้วก็เป็นเจ้าภาพถวายกฐินนะครับที่วัดบ้านกบ นะครับปีที่ผ่านมานี้นะครับ เด้อนะครับ เป็นพิเศษของญาติโยมนะครับคุ้มวัดบ้านเกาบอพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ระดับเป็นมหาเถรสมาคมนะครับเมตตากรรมการมหาเถรสมาคมนะครับเมตตามาเยี่ยมนะครับเป็นกำลังใจของลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับญาติโยมที่นี่ก็ดีอกดีใจนะครับ ต่างคนต่างก็ว่าคงจะไม่ เป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่นะครับเมตตามาอนุเคราะห์แบบนี้นะครับ เด้อหลังจากพระคุณเจ้าฉันเสร็จนะครับต่อไปก็เป็นหน้าที่ของญาติโยมนะครับ จะได้รับประทานอาหารนะครับตาม สถานที่สะดวกสะดวกของแต่ละคนแต่ละคนนะครับเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าก่อนจะกลับวัดบ้านเกาบอนะครับมาถ่ายทีมงานแม่ครัวนะครับ ทำภัตตาหารถวายคณะสงฆ์ไม่รู้ ทางแม่ครัวทานอะไรนะครับ
ได้นะแต่ห้ามเอาแมงวัน
โอ้ยอยู่ใส่กับลายเบิร์ดได้แมงวัน จะมันมาจังไดนะ หนูน้อยทานอะไรเลยเนี่ย เฮ้หนูน้อยเสื้อแดงนะครับเนี่ย
ข้าวบ่ายมะขามค่ะ
เด้อนะครับบรรยากาศอร่อยเลยนะครับนี่ไม่รู้ว่าทานอะไรนะครับมีผู้เป็นเบาหวานอยู่บ่ละเนี่ย
ว้าย
ถามผู้เป็นเบาหวานเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่ไม่เป็นเด้อ
เด้อนะครับบรรยากาศแห่งบุญเลยนะครับจักบ้านนะร่วมกันอยู่นี่เหรอ
สองสองบ้านนี้ไม่แก้วผู้เดียวตา
สองจังหวัดค่ะ
ทั้ง
อุบลกับจังหวัดอำนาจค่ะ
จังหวัดอุบลกับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับไม่ธรรมดาเด้อนะครับ
สองจังหวัด
สองจังหวัดนะครับนี่รับประทานอาหารอยู่ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงตากำลังให้ธรรมะแก่แม่ชีอยู่นะครับ ว่า ว่าจะรอแต่ว่าเดิน <laughs> พอเขาไม่ไปเสียพอเขาไม่เหรอ
เพราะเขาไม่ไปขายของอยู่พันมาค่ะ
โอ้ยเห็นแต่เบิ้นมาคอมเมนต์มาฟ้าวมาเด้อบ่ทันหลวงตาเด้อว่าซั่นว่าเป็นเพิ่นอยู่บ้านนี่เด้อเนี่ย
เออให้เพิ่นว่าได้อยู่
เอากินข้าวซะเด้อแซ่บๆเด้อ เด้อนะครับบรรยากาศอร่อยเลยนะครับ ไม่รู้ว่าแมวแรงวันนี่เหมือนกับทางยโสธรเลยนะครับเนี่ย <laughs> บ่ต่างกันเด้อทางอยู่บ้านก็ได้เด้อเนี่ย
มีอยู่บอกว่าอาจารย์
ท่านมหาค่ะ
โอ
หือ้
ย ของนี่ฝากไปวัดเก่าอย่าลืมโยมแม่ลืมเก่ง
โอ้บ่ให้เลื่อมเตียง
ค่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอไว้ก่อนเนาะ <laughs> ถ้าไปเปิดเบิ่งที่หลังเนาะ
นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ
เด้อนะครับนี่นะครับโยมแม่วราพรนะครับรัฐพิลมนะครับ จะถวายเข้าลงครัวบ่
ทุกคนนี่แหละค่ะ
เอาทีมงานนี่เนาะบนสุคนนี่เนาะสาธุอนุโมทนานะครับ นะครับใครได้ยินแล้วก็บอกด้วยนะครับเผื่อลืมนะครับ <laughs> สาธุอนุโมทนาเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เยี่ยมญาติโยมก่อนที่จะเดินทางกลับวัดบ้านเขาบอนะครับคุณแม่วราพรรัตน์พิรมนะครับ พร้อมด้วยทีมงานนะครับทั้งจังหวัด อุบลราชธานีและจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ <laughs> เด้อนะครับ โยมกำลังรับประทานอาหารนะครับ ตอนบ่ายมีบวชนาคนะครับ
มาส่อง
บ่ไอแมงวันเป็นตาญาติไอ
<laughs>
แมงวัน
มันมาซิมซื่อๆบ่กินดอก
ก็อบอุ่นเนาะ มาสม อันโอกาสที่กินข้าวร่วมกันจะสิคันบ่มีงานเนี่ย
ค่ะ
ก็กินไผกินมัน ผู้เดียว
มายืนใกล้ๆถ่ายรูปนโยมแม่นี่มายืนซื่อนี่เนี่ย
โอ้ยโยมแม่ว่าจะเขา
เข้ากล้องได้มานี่มา
เข้าไปแม่
เจ้าของบ้านบ่ได้เข้ากล้องจักเทื่อเดะนี่
เว้ายากแท้
คันคันอยู่ผู้เดียวนี่สบายสบาย
นี่ละนี่ละหนึ่งสองสามนี่นะครับเจ้าของบ้านนะครับเนี่ย
แต่ว่ามันมีความหมายเนาะ อยู่หลายคนก็อยู่ผู้เดียวนี่หมายถึง
แม่วราพรรัตน์พิลมไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับออกชื่อหลายครั้งแล้วนะครับ
ผู้เดียวก็เพื่อไปวุ่นวายในพวกเงินเพื่อไปอยู่หลายคน
เด้อ เป็นเจ้าภาพตะเตรียมสถานที่นะครับต้อนรับพระพรหม
เพื่อไปหาผู้นั้นก็ เพื่อไปหาผู้นี้ก็
เสนาบดีนะครับ ที่เมตตาไปอนุเคราะห์ญาติโยมคุ้มวัดบ้านเกาบอนะครับ
อันนี้เพิ่นว่าอยู่หลาย
ก่อนที่พระเดชพระคุณหลวงตาจะได้เดินทางกลับนะครับ
อันนี้ความหมายแห่งธรรมเนี่ย
ให้ธรรมะสั้นๆแก่
อันนี้อยู่น้ำกันนี่สิมีแต่เย็นสงบกว่าอยู่ผู้เดียว
โยมนะครับ
อยู่เป็นแสนก็อยู่ผู้เดียว อันอยู่จัง จังที่น่ะ เอากลับก่อนเด้อ อย่าลืมภาวนาได้ทานหนอทานหนอ กินหนอกินหนอฝืนหนอ ล้างถ้วยหนอล้างจานหนอภาวนาเลยไป เนาะ กำหนดอยู่บ่เนาะ แซ่บแซ่บ